สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับงานค่ำคืนที่ผ่านมาจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครช่างกล้าทำขนาดนี้นะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมาที่น้องต้นข้าวจะต้องวิ่งถึงสองคิวงานที่จังหวัดราชบุรี และ เอฟ ซี แฟนคลับต่างเดินทาง ต่างไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานนะครับ กันแน่นเหมือนเดิม และสำหรับที่นั่งที่เตรียมไว้นะครับ แทบจะไม่พอ คือ เอฟ ซี แฟนคลับที่ชื่นชอบบทเพลงลูกทุ่ง เพราะเพราะเสียงหวานหวานจะต้องไม่พลาดสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อรู้ว่าน้องต้นข้าวจะมาทำการแสดง และจะต้องรีบไปจองที่นั่งด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะได้ชมน้องต้นข้าวแบบชัดๆ และภายในงานนี้นะครับ ก็จะมีภาพความประทับใจที่ เอฟ ซี แฟนคลับทางบ้านนะครับ อาจจะยังไม่ทันเห็นสำหรับโมเมนต์ความน่ารักของ เอฟ ซี แฟนคลับท่านนี้นะครับ เพราะจะมีความน่ารักมากเหลือเกิน กับสิ่งแรกก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับมอบมงกุฎที่ทำมาจากเงินสดถึงสองชิ้นให้กับลูกสาว และคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ ซึ่งจะเป็นมงกุฎเงินสดสองชิ้นจริงๆ ซึ่งมูลค่าก็ไม่ธรรมดา และจะมีของขวัญที่ เอฟ ซี แฟนคลับนำมามอบให้ด้านหน้าเวที และเป็นสิ่งที่ผมว่าใหญ่ที่สุดนั่นก็คือตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มากๆ และก็ตัวใหญ่กว่าน้องต้นข้าวด้วยนะครับคุณผู้ชม จนต้องขอแรงจากทีมงาน เพราะตัวมันใหญ่มากจริงๆ และผมว่าในค่ำคืนนี้คือของขวัญสุดพิเศษที่ เอฟ ซี แฟนคลับตั้งใจมามอบให้ และจะเป็นภาพความน่ารักมากเลยทีเดียว ยิ่งวันนี้น้องต้นข้าวมากับวงศรสุพรรณโชว์ที่มาบรรเลง ยิ่งทำให้การโชว์เป็นอะไรที่ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดนตรี แดนเซอร์ ผมว่าลงตัวมากเลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือได้รับคำชื่นชมจาก เอฟ ซี แฟนคลับ ที่รับชมอยู่ทางบ้านและรับชมด้านหน้าเวทีนะครับ อย่างความคิดเห็นนี้ เมื่อได้เห็นการโชว์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งได้ระบุว่า นาทีนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าวงศรสุพรรณโชว์ต้นข้าวสุปรียาเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ด้านอรรถรสทางเสียงเพลง ด้วยฝีไม้ลายมือ บรรเลงดนตรี ระดับชั้นครู ผสมผสานกลมกลืนกับเสียงร้องอันหวานแหวว มีเอกลักษณ์ของสาวน้อยมหัศจรรย์ ช่างเป็นอะไรที่ลงตัว จนเป็นที่กล่าวขาน และชื่นชมของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ได้ชมได้ฟังทั่วทั้งประเทศ จนโด่งดังชนิดที่ว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ แฮชแท็ก ศรสุพรรณโชว์ แฮชแท็ก ต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือคำที่ เอฟ ซี แฟนคลับต่างชื่นชมสำหรับการได้ชมในการโชว์ของต้นข้าวกับวงศรสุพรรณโชว์ และไม่ใช่ครั้งแรกของการพูดถึง ซึ่งจะมีอีกหลายครั้งมากเลยทีเดียว จนกระทั่ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างยกให้น้องต้นข้าวและคุณสิริโชคกล้วยแขก เจ้าของวงศรสุพรรณโชว์ เป็นคู่บุญบารมี ซึ่งได้ระบุว่า แฮชแท็ก ศรสุพรรณโชว์ วงคู่นี้คงเป็นคู่บุญบารมี เพื่ออุดหนุนจุนเจือกัน รักกันจับมือกันไว้ คงรู้ใจกันมานานเล่นบนเวที แล้วก้าวต่อไปเพื่อความสุขของคนทั้งหลาย แฮชแท็ก ศรสุพรรณโชว์ แฮชแท็ก ต้นข้าวสุปรียา และผมก็ว่าเมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นการโชว์ของน้องต้นข้าวกับศรสุพรรณโชว์ ไม่ผิดหวังจริงๆ ซึ่งเป็นการโชว์ได้อย่างประทับใจมากเลยทีเดียว สมกับคำที่ว่า เครื่องเสียงดี ดนตรีมาตรฐาน ยิ่งเป็นนักร้องเสียงหวานๆมาบรรเลงและขับกล่อม เป็นอะไรที่ลงตัวและสมบูรณ์แบบมากในตอนนี้นะครับ อย่างคำที่ เอฟ ซี แฟนคลับใช้ก็คือ เป็นคู่บุญ คู่บารมี สร้างกันมา จุนเจือกัน และต้องขอชื่นชมว่าสุดยอดมากจริงๆ ลงตัวมากจริงๆ ต้นข้าวสุปรียากับวงศรสุพรรณโชว์ และอีกท่านนะครับ ที่มักจะพูดถึงน้องต้นข้าว นั่นก็คือ โคศกคู่บุญ ราชินีเพลงลูกทุ่ง แม่พึ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ก็ยังได้พูดถึงน้องต้นข้าวสำหรับบทสัมภาษณ์ดังกล่าว สิ่งแรกก็คือ วันนั้นพ่อธีรศักดิ์ได้รับคำเชิญจากคนจัดงานที่วัดคลองเจ้า และเพิ่งได้คิวงานของต้นข้าว จึงได้เชิญพ่อธีรศักดิ์มาขึ้นเวที และเป็นเรื่องราวที่แสนประทับใจสำหรับเรื่องราว ที่พ่อธีรศักดิ์ได้กล่าวบนเวทีนะครับ ซึ่งพ่อศักดิ์ยังได้ชมน้องต้นข้าวว่า ต้นข้าวมีความมหัศจรรย์อายุแค่นี้ แต่มีความสามารถเก่งเหลือเกิน ซึ่งในวันนั้นนะครับ พ่อศักดิ์แกก็ตกใจและชื่นชมน้องต้นข้าวมากๆ น้องต้นข้าวร้องเพลงของแม่พึ่ง และพ่อศักดิ์อยู่บนเวที ตลอดที่น้องต้นข้าวทำการแสดง และที่สำคัญก็คือ พ่อศักดิ์ก็เป็นอีกคนที่เฝ้าดูการเจริญเติบโตของน้องต้นข้าวอยู่เช่นเดียวกันนะครับ และยังแปลกใจเลย เมื่อได้เห็นน้องต้นข้าวถึงกับขนลุก และเมื่อพ่อศักดิ์กับน้องต้นข้าวได้ยืนคู่กัน และพ่อศักดิ์ยังแปลกใจเลย เหมือนกับว่าพ่อศักดิ์ได้ยืนคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์อีกครั้ง และจะรู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งน้องต้นข้าวก็คือพุ่มพวงน้อยตัวเล็กๆ แต่ลีลา ก็คือถอดแบบอย่างใกล้เคียงกับแม่พึ่งมากๆ และนี่ก็คือคำที่พ่อศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่ผ่านมา และจะมีอีกคำที่พ่อศักดิ์ได้พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับ ซึ่งได้ระบุว่า ดีแล้วที่หนูเดินตามรอยแม่พึ่ง แล้วหนูจะประสบความสำเร็จ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของพ่อธีรศักดิ์ ซึ่งจะเป็นคำพูดของพ่อศักดิ์โดยตรงในการให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดที่ผ่านมา และถ้าคุณผู้ชมทุกท่านไม่ได้ยินคำนี้จากปากพ่อศักดิ์ก็คงจะไม่รู้เลยว่า ขนาดพ่อศักดิ์เองยังนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆ ภาพบรรยากาศบนเวทีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆ และเหตุการณ์ที่เคยเกิดจากอดีต ได้กลับมาเกิดอีกครั้ง และไม่ใช่แค่พ่อศักดิ์เพียงคนเดียว และยังมีศิลปินหลายท่านก็ต่างได้พูดถึงน้องต้นข้าวเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณโน้ตอุดม พ่อเอกชัยศรีวิชัย พ่อยิ่งยงยอดบัวงาม ก็ได้พูดถึงน้องต้นข้าว และล่าสุดนะครับ ก็จะมีศิลปินอีกท่าน ที่ได้พูดถึงน้องต้นข้าว นั่นก็คือคุณลูกนกสุภาพร พอหลังจากที่น้องต้นข้าวได้นำเพลงคุณลำไยมาร้องบนเวทีอีกครั้งนะครับ และทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านเมื่อได้ฟังเพลงนี้ก็ต่างนึกถึงต้นฉบับนั่นเองที่ได้ร้องไว้ นั่นก็คือคุณลูกนกสุภาพร ก็เลยเป็นเรื่องราวที่แสนประทับใจอีกครั้ง ซึ่งคุณลูกนกก็ดีใจที่น้องต้นข้าวได้นำเพลงของตนกลับมาร้องอีกครั้ง โดยคุณลูกนก ได้พูดถึงน้องต้นข้าวว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่น้องยังไม่มีเพลงของตัวเอง แต่รู้ว่าน้องดังมาก ขนาดยังไม่มีเพลงของตัวเอง แต่น้องก็สามารถดังได้ขนาดนี้ โคตรเก่งเลย โคตรเฉียบสุดๆ และลองไปฟังคำพูดจากคุณนกล่าสุดที่ผ่านมานะครับ
แล้วมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ด้วยที่น้องยังไม่มีเพลง น้องยังไม่มีใช่ไหมถ้าเกิด พี่นกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรเยอะๆหรอกพี่นกไม่ค่อยได้ดูหรอก ไม่ค่อยได้ดูหรอกแต่รู้ว่าน้องดังมาก อืม ว่าน้องยังไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ย คืออันเนี้ยสำคัญสุดเลย ใช่ไหมหรือเปล่าถ้าเกิดนกถ้าเกิดพี่นกพูดผิดนกขอโทษแล้วนะ คือน้องยังไม่ได้มีเพลงเป็นของของตัวเองเนี่ย แต่น้องอ่ะสามารถ สามารถดังได้แล้วมีงานได้ขนาดเนี้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ จริง โคตรเจ๋งเลยนกบอกให้ แบบ อืมโคตรเฉียบอ่ะ
และนี่ก็คือคำพูดจากคุณนกเมื่อล่าสุดที่ผ่านมา และก็เป็นเรื่องราวดีๆของวงการเพลงลูกทุ่งได้กลับฟื้นมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ต่อมานะครับ เรามาปิดท้ายกับคิวงานที่เหลือในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เหลือนะครับ และจะเป็นตารางคิวงานที่เหลือในตอนนี้ และจะมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานฉลองพัดยศพระครูสันติภาวนาพิธาณวัดโกรกแก้ว วงพระจันทร์ อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ในงานทอดผ้าป่าสามัคคี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดถ้ำเขาจ่าท่าโป่ง ธรรมไพบูลย์ หมู่สาม ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งงานนี้นะครับ น้องต้นข้าวกับวงคลามายแบนด์จะไปมอบความสุขภายในงานนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องต้นข้าวแสดงที่วัดนาใหม่ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ต้นข้าวกับวงคลามายแบนด์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้ หกสิบแปด ในงานสิงหาพาแม่ทำบุญ ณ วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ต้นข้าวสุปรียากับรำวงสอนสุพรรณโชว์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานปิดทองหลวงพ่อธรรมจักร วัดบุญทวี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ต้นข้าวสุปรียากับรำวงสอนสุพรรณโชว์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานกะหรี่ปั๊บ จังหวัดสระบุรี ต้นข้าวสุปรียา รำวงสอนสุพรรณโชว์ และคาราไมแบนด์ จะไปมอบความสุขภายในงานนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตคิวงานที่เหลือในเดือนสิงหาคม หรือถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติมอย่างไร ก็จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสาร ความประทับใจ ล่าสุดที่ผ่านมาที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ